มื่อนี้นะครับมื่อนี้นะครับว่าบอสบิ๊กปะทะผู้ใดก่อน บอสบิ๊กปะทะผู้ใด โอ้ยเล่นน้ำเนี่ยบอสบิ๊กปะทะผู้ใด
เมื่อนี้ปะทะพี่ไหมไทยนะครับ
เจ้าของเพลง
เจ้าของเพลง ป้ายฟ้าบอกครับ
หาว่า
อ๋อประมาณ
คนหลังยังคอย <laughs> บอแมนไอ้บุญเขาจีอ๋อเอ้ยบอแมน
บุญผลา
บุญไอ้ บุญยัง บุญพระเวทบ่
บอไอ้ พอสำรอง
โอ้พอสำรองแต่เป็นเด็กหน่อยตอนนี้ เราอยู่หลายรุ่นเนาะ เราเป็นปูไป
เพลงยังก่อยบุญยังก่อนบุญน้ำผ้า
บุญนำพา
ไอ้บุญสายแน่นเป็นจ้องหน้าเอา
บักขามเปียกยังก่อนบักขามเปียก
ครับเปียกแก้มเรา หลายเพลงนะครับของบริษัทคงจักกันแล้วกันล่ะสำหรับคุณพี่ไหมไทยใจตะวันนะครับ
เมื่อนี้พี่น้องมาถามมาหลายว่ามีกลุ่มปิดบ่มีหนังงานฟรี
ไม่มีวันนี้วันนี้ฟรีนะครับทั้งหน้างานแล้วก็ไลฟ์สดใช่ไหม
แมนไรสดปกติ
ไลฟ์สดก็ฟรีนะครับหน้างานก็ฟรีวันนี้เพราะว่า กลุ่มปิดอ่ะวันนี้ไลฟ์สดผ่านโทรศัพท์ครูชินจังเหมาบัตรแล้วประมาณ 10,000 ใบก็คือสามารถดูได้ฟรีเลย
นะครับพี่น้อง เบิ่งในฟรีครับสามารถมีสระน้ำส่วนตัวนะตรงทาง
แมนครับพี่น้องเมื่อนี้คือเป็นงานฟรีนะครับอยู่หน้างานกับบริเสียบัตรเขามาเบิ่งนะครับ
มัน วู้ ไปยินโตนสี
เอาสะอื้นอวยพรก่อนครับ
อันนี้นะครับ ลุงกีตาร์ครับ
เอาแบบมือที่เขาเด่นอยู่ฟัง
มื้อนี้ผู้จัดการโพสเลี้ยงอีกบ่นี่
ฮะ
คอนสู้เจ้า
<laughs> เมื่อวานนี้แล้วเลี้ยงหมูกระทะมื้อนี้มาถามใหม่แล้วเลี้ยงอีกแล้ว
พวกไหน
เมื่อวานนี้
พวกไหนเลี้ยงหมูกระทะ
ผู้จัดการโพส
นี่แล้ว เรียกเสียสิลูก
มันเจ้าก็มาเลี้ยงข่อยพะเยวัน
เออ
ฮะ
เจ้าก็มาเลี้ยงข่อย
เอาไฟบอกให้มอมาเมื่อวานเนาะ
ว่าจะถามมาเพชรนนตุนคอนเซปต์อีหยังเพราะว่าจะมาแบบโพดโพกว่าหมู่ให้ได้เลยว่านั่น
วันนั้นน่ะเราจะเป็นคอนเสิร์ตสลับร่าง
สลับล่าง
ชายแต่งหญิงหญิงแต่งชาย
ได้ จะมาแบบ
เดี๋ยวน้องที่มีคณะกรรมการในการตรวจสอบนะครับผมผู้ใดจำบทเกมผู้นั้นแพ้ครับ
สวัสดีครับผมเช็คเช็ค
ผู้ใดกี่ไรผู้ใดในที่หนึ่งพี่น้อง
เช็ค
เออโอเค
อันนี้ไม่ใครครับผมไม่คุณครูจริงจังหรือเปล่าครับผม
จับตาไปให้ดีจับตาดูนี่ไปเลยเพชรนนท์
วันนี้ขึ้นกี่ทุ่มเขาถามวันนี้ขึ้นจักทุ่ม
ยืนได้ครับผมยืน สาวในได้ครับ
เที่ยวกับยุรี
เอา
อัน
เฮ้ย
จริงจัง เช็คเช็คเช็คสวัสดีครับผมขออนุญาต check sound นะครับผมในช่วงนี้
บออนุญาต บอสวดบออนุญาตให้จีบนี่คุณชินจัง
ยุรีขออนุญาตเช็คทราบเพลงอ่ะใกล้ตาฟังนะครับวันนี้
แกตอบว่า
หามา
เอาไปให้เบิ้งศิลปินพวกเขากำลังสีเศร้าเช็คกูล่ะ
คน นะครับพบกับศิลปินสาวพี่น้องประสิทธิ์เศร้าเชก ศิลปินสาวผู้นำทีมงาน
วันหน้าวันทำงานเป็นต้นตุน
หัวหน้าผู้นำทีมงานเพชรนนตุนนะครับผม
บอลลีบอลลี
บอลลีครับ หรือเสียลี
เสียลี
พี่ลี
พี่ลี พี่เลีย
ถ้าไปแนะนำอาจารย์นักดนตรีนะ เร็วๆ
สะอื้นอวยพร
เบิ้ลสีเศร้าแล้วเบิ้งนักร้องไปก่อน
เอาติโอ้ยกับบอลเลนน้ำเนาะ มาคนหลังยังคอย
มานางเอกสาวเข้าไหม
ที่ว่านางเอกสาวอยู่ในแม่พญาตัวนั้นแม่พญาลำเพลิน
โอ้ยน้อยเสียงคนห้องเขาเซากันบนเสียงคนห้องเขาเซากันบวนกระบวนทุกเกินในน้องเจ้าจังดอง
เกี่ยวแน่ฟอนเกี่ยวฟอนเกี่ยว
เห็นแต่น้องเขากูเก่งกันตาแต่พันทำประกาศที่ลงเพียงนี้สมเชื่อมันในสัมพันธ์มันแก่ในสายนั้นสมอยู่โซเจ้าคำนี้ส่วนว่าพี่สุดที่ทรมานประหารหัวใจเราได้ก็เดาเสียงเขาบอกความฝันบักสังเพราะจะต้องตามมาไก่งามทางคนนี้แต่ว่าพี่มาขึ้นที่โทษเดชสติเป็นน้องสองจังในของใจไว้รู้ไอ้เหลือใจของเพื่อนเสียงสะอื่นจากไอ้ไว้พรให้สมไปขอจะได้การสมเป็นน้ำพอเป็นน้ำขนมสุขดีใจลงบาสุขเถิดนวลปรางเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักใหม่เถิดเอ่ยที่เสียงสะอื้นจากผู้เป็นบังและสามเคยตกเป็นเฉลยแอบมาร้องรำพัน สุดตามันเราเป็นเขานั่งผูกคอต่อแขนโอ้หนอแฟนคงสุขแสนอยู่ดีรู้ไหมหนอว่าแฟนเก่าคิดเจ้าจนลืมแอบมายืนซึมตกเป็นเฉลยแฟนน้องอยู่เสียงเขาว่ามาเยอะกว่าเลย
เมื่อนี้เริ่มทำการแสดงทุ่มเครื่องครับ ทุ่มเครื่องเป็นต้นไป เอาแม่พญาลำเพิ่น แม่พญาลำเพิ่น
เอาในช่วงนี้ขออนุญาตบายสีสู่ขวัญให้นางเอกสาวเป็นต้นแล้วกัน
นางเอกสาว
ขวัญสู่เจ้าละให้ตกคืนเมื่อมาสุขีกายาละว่ามาเยอะจะควันเอ่ยบายสีแก้วละแววละเยินละยิ่งฟ้าสุขีกายาละว่ามาเยอะจะควันเอ่ยมาเยอะควันเอ่ยมาเยอะควันเอ่ยมาเยอะควันเอ่ย มา เยอะจะควันเอ่ย เสียงเขาว่ามาเยอะควันเอ้ยเหมือนคำย้ายว่าตัวเรานั้นไม่มีค่าหยดน้ำสังขีพลังให้กันดาที่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังลางให้นา เออ เออ จงเป็นสุขเถิดเอ้ยจงสุขที่เถิดนา ฟังตัวไอ้ขอใจต่อเติมฟังตัวไอ้ขอใจต่อเติมเรื่องแต่นั้นมองให้หัวใจเป็นสไตล์สุขที่ไรก็มีแต่เป็นหวังในบ้านพักที่หาปากเข้ามาไม่ได้ถึงจะไหนกาจะทนโอ้ยกาก็ขอหันสู่ห้องตัวน้องเกียรติสมควรน้องผู้เดียวรักผู้เดียวแห่งเหี่ยวเจ้าขอผู้มาสู่หลังแค่แห่งใจระบูเอาเจ้าสู่พี่ขอเป็นทั้งพานดอกเจ้าพี่ขอเป็นทั้งพานในสำรันกับน้องพี่ขอห่วงทุกวันเสียงหัวเราะจากปีคนเก่งปากก็เก่งก็สวยโอสุขมาต่อโชคดีนะบางอ่อนอยู่ตรงบอนที่เธอว่า ขอให้รักของน้องจงจีรังเสียกับผู้ผิดหวังสะเทือนสังจงฟังดีเจ้าสุขีส่วนที่ต้องช้ำสวงควรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกว่าเป็นสักขีว่าผู้แพ้รักยังประหนักด้วยความหวังดีสลาดแล้วจากนี้คนไม่มีละครจากใส่ใจจงนั้นเป็นน้อยน้องพาจงให้มาเป็นน้อยน้องพารักวันคุณเจ้าก็มาทำเข้าเก็บมาสะเอื้อมันผสมดังใจบ่ได้ใจบ่ดังผูกกับเอาแทนเกินบ่ได้โอ้ยทางไป
จบไปแล้วสำหรับหัวหน้าน้อยเป็นต้นตุน
เดี๋ยวเขานี่เอาแบบนี้ครับ
ไปเลยครับมอนิเตอร์
เขาจบ
ดังดีสุดยอด
เอิ้นไอเดอร์ปุ๊บ
ว่าสุดยอดเลย
ปิ้นเขาเชิดแล้วก็ส่งเขาเพลงเลย
300,000 300,000 กว่า
บอก โอ้หลายแพงกว่าขาชีวิตของผู้ชินจังอีก คุณ
เป็นข้าเจ้าก็เขียนมาหน้าเกี่ยว
อะไรหน้าเกี่ยวฮาวาโนเกียวตอนนั้น
เอาว่าเป็นน้อหนูว่าเป็นบ่เนี่ย
โต โนเกียวตอนนั้น
สระโอ
เอาเหรอ
ว่าเป็นน้อหนูเนาะอันว่าหน้าเกี่ยว
เนี่ยสระโอ
เอาโตเกียวอิงสิก
เฮาสีมีเพชรนนตุนเฮาสีมี
มาว่า มันต้องตัวเกียวแอนเพชรนนตุน
เฮาสิมีค่ายเพลงนะครับของเพชรนนตุนเฮานะครับเป็นค่ายเพลงของตัวเองนะครับค่ายนนเกียวมิวสิก
นนเกียวเรคคอร์ดสิ
นนเกียว
เรคคอร์ด
บอกว่าต้องมิวสิกว่าอะไรสิก็น
<laughs>
นเกียวมิวสิกนะครับ <laughs> เพราะเขาโตเกียวเขานนเกียว
เขามีค่ายสิงแล้วเราก็ค่ายผีสิงไปเลยสิ
<laughs> นนเกียวมิวสิกนะครับ
นะครับต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับบางคนอาจจะแต่งตัวไปเรียบร้อยครับเนื่องจากตื่นสวยโอเวอร์แมนเนื่องจากฝนฟ้านอนน้ำมันแฉะมันชุ่ม เฮ็ดให้รองเท้าราคานะครับนี่รองเท้ามือสองอันนี้ นะครับราคา <laughs> 100 กว่าบาทเปื้อนนี่สินะพี่น้อง
<laughs> หัวอะไรกันเยอะป่า พี่น้องผมขออนุญาตสิผมจะเข้าด้วยครับ
นี่ครับต้องถ้าของยูรีนี่แบรนด์เนมทั้งตัว แบรนด์เนมทั้งตัวได้พี่น้องนี่มูลค่าตัวเพิ่นนี่ประมาณ 200,000 นะครับ ตุ่มหูค่าเทียครับพี่น้องครับ นะครับ เลทกับค่าเทียครับ กางเกงค่าบอยพี่น้อง
ครับผม
ยูดีใช้เกียงข้าวบอยนะครับแต่ผู้จัดการบริข้าวซื้อนะครับ
คุยกีตาร์เยไซดักแห้ง
เอาเชิด
ฮ่า
ผู้ชิจังเล่าเหียน
เพลงที่ตัดออกมิติ้ง
ผู้ชิจังเล่าเหียนหลังจากกองมาอยู่นะครับลากกลับบ้าน สองอาทิตย์ แล้วเดี๋ยวข่าวว่าเพิ่นสิมา เดี๋ยวมาโปรเจกต์ใหญ่เฮาอยู่
ผู้ใดครับ
กองมาอยู่ไหม
มา
คือว่าเสียงมันแหลมแหลมคือจังอวัยวะเพศบ่หลังจากที่เพิ่นผ่าตัดมานะครับต้องใส่เวลาจนเสียงไหม
แม่นตอนนี้ เสียงกับเปลี่ยนแล้ว
ต้องใส่เวลาจนเสียง
ตอนนี้ แค่ยังเนี่ย เพลงยังอยู่เลย เพลงยัง ผู้สูงบอก
เอาผู้ใด
สวัสดีค่ะ ใครยังไม่มีบัตรไม่มีตั๋วนะคะซื้อบัตรจองตั๋วได้นะคะส้มทั้งไลฟ์สดก็ได้นะคะมื้อนี้ไลฟ์สดฟรีนะคะทั้งค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะมื้อนี้นะคะ
ผู้ใด
หรือว่าใครจะติดตาม ค่ายนนตุ่นอะไรนะเพชรนนตุ่นนะคะ 16 กันยายนนี้นะคะ บัตรราคา 129 บาทนะคะ 16 กันยายนนี้นะคะ ตอนนี้ท่านได้แปลงร่างนะคะ 16 กันยายนนี้ จะได้พ่อเพชรนนตุ่นนะคะซื้อบัตรจองตั๋วได้นะคะ 129 บาทนะคะ
ฝนตกกำลังเศร้าครับเวทีเปียกเลยฝนตกกำลังเศร้า ฝนตกกำลังเศร้า เอาบอลไล่บ่ครับ โอเคครับผมจะขออนุญาตลงไหนสักทีก่อน